สวัสดีค่ะ ฟิล์มค่ะ
ฟิวอะ
วันนี้ฟิล์มกับฟิวนะคะ จะมารีวิว Animal stamp candy นะคะ
จ้า
มันอาจจะเลอะเทอะหน่อยนะรีวิวครั้งนี้ มันเป็นลูกอมตามภาพนี้เลยนะคะ มันเคี้ยวได้กินได้ปั๊มได้คำว่า
จ้า
Animal ตัวนี้นะคะ ปั๊มออกมาน่าจะเป็นรูปสัตว์ตามนี้เลย ไม่รู้ว่าข้างในจะเป็นรูปสัตว์ตัวอะไร
จ้า
มาแกะกันเลยค่ะ กิน
แรกๆของ
บลูเบอร์รี่ปะ
ของหนูเป็นองุ่น
ไม่รู้อ่ะพูดไม่ถูกอ่ะมันมีสี่อัน มีสี่อัน ดูดิ
น้องฟิวชอบกิน เทเลยดีกว่า
อุปกรณ์เสริมคือกระดาษ เฮ้ย มีอีกไหม นี่ อันนี้ตัวอะไรอ่ะ หน้าแปลกๆ ห่อหนึ่งนะคะ มีสี่แบบ แต่ละแบบก็ไม่เหมือนกันด้วย
จะ จะ
นี่
วัว
กระต่าย
โชว์ไปแล้ว
อ้าวเหรอผิด
หนู ใช่
อันนี้เม่น
มิน
พี่โชว์ให้หมดแล้ว
กลิ่นหอมมากเลยค่ะ อันนี้กลิ่นแอปเปิ้ลแต่แยกไม่ออกว่ามันกลิ่นอะไรมั่ง
แต่คือมันมีหลายกลิ่นมากเลยนะ
จะ
ฟิลลองก่อนเลย
ไม่เอาพี่ฟิล์มอ่ะ
เอาฟิลอะ
พี่ฟิล์ม
กับฟิลอะ
พี่ต้องเปิดชุบหนึ่งเป้า
โอเค
ชุบ
ยังยังยัง
ชุบ
โชคดี ฟิลลองเลยหนึ่งอัน เขาบอกว่าให้แลบลิ้นแล้วก็แปะลิ้นนะ เฮ้ย เขียว เอาฟิลแล้วก็แปะกระดาษ แปะได้นะ
ไม่ชัดไม่ชัด
อ้าว ฟิลต้องเอาน้ำลายเยอะๆ กระต่ายบ้านนั้น คือมันจะเห็นไม่ชัดนะ มันจะเป็นอย่างเงี้ย
เห็นไม่ชัดพี่ฟิล์มช่วยน้องฟิวดูดหน่อยแล้ว
อันอื่นอันอื่น
อันนั้นแหละ
อ๋อไม่เอาไม่เอา มันไม่ใช่แทททูกับฟิว
เหรอติ๊กต๊อก
no อันนี้สวย ชัดป่ะ
ชัด
นั่นกระต่าย
กระต่าย เอาพี่ฟิล์มดู เป็นยังไงบอกอาการหมอสิ
เฮ้ย อร่อยนะ รสชาติลูกอมหวานๆนะพี่ชอบนะ หวานหวาน
หวานจริงอร่อย
เดี๋ยวพี่เอาไว้แปะหน้าฟิว ฟิวไหนอมทั้งอันดิ
อร่อยมาก
ไหนอมทั้งอัน ไปแล้ว
แล้วข้างบนมันเปรี้ยว
อ้าว โดนพี่หลอก
โก
อาปากด้วยอาปาก
พี่ฟิล์มเอาเข้าไป
ไม่เอา กินก่อน น้ำลายฟูมปากแน่ เอาอีวันเขียวแปรงฟันมาปะเนี่ย อีดื้อ
กินกินกิน เปรี้ยว มันเปรี้ยวไหม เป็นยังไงบอกอาการหมดสิ
เปรี้ยว
บอกไหม
อืม
อื่นๆอาจจะไม่เปรี้ยว
ยิงฟันได้ฟิว
ยี่
อืม
แลบลิ้นให้ดูหน่อย เฮ้ยพี่ฟิล์มเป็นการอักเสบแน่นอนลิ้นแดงเปิดเลย แห
เอเลี่ยน
อร่อยมาก
เปรี้ยวมันหวานๆแล้วนะ ฟิวลองกัดกัดเลย
กดฟัน
กัดไม่ได้ฟันหัก
ฟันโยก
ฟันโยก
ตรงฟันที่อยู่ตรงนี้ดีกว่า
เออ
ฟันจะได้หัก อาปาก
ลูกอมแตก
ไม่กล้า ไม่กล้า
เร็วๆกึกนึง
ไม่คือหรอก
หมายถึงฟันอะกึกนึงเลยหลุด
ไม่คือแล้ว
กินอร่อยมากเลยค่ะ ต่อไปฟิล์มจะเอา
จ้ะ
Animal stamp candy นะคะ ไปจุ่มกับน้ำ
จ้ะ
นี่เป็นรูปหมูป่านะ หรือว่าเม่น มองไม่ออก เดี๋ยวลองจุ่มน้ำ
อันนี้เป็นรูปบัว
ใช่เหรอ
ใช่
เดี๋ยวลองจุ่มน้ำกัน
จ้ะ ตรงนี้นะไม่ลึกไม่ลึก พอแล้ว ปั๊มปั๊มให้ดูหน่อย
เดี๋ยวปั๊มดูนะ ได้นะ แต่ว่ามันจะชื้นเพราะน้ำหน่อย นี่นะ แต่น้ำมันนะ ถ้าอยากกินต่อก็เอาน้ำที่เป็นน้ำเปล่ากินได้นะ พอจุ่มเล่นเสร็จก็กินต่อ
อ้าว
อ้าว ไม่ขึ้น ขึ้นแล้ว อ๋อ มันใช้ได้นาน จุ่มทีนึงมัน ได้หลายลูก ดูดิ
อุ้ย
ปั๊มเสร็จแล้วเอามาทำเป็นลิปสติกได้ด้วยนะ กับฟิวลองทาดิ
นี่คือก่อน
เป็นปะ
สีม่วงๆนิดหน่อย
กับฟิว เอ่อ เฮ้ย มดขึ้นปากแน่เลยอะ
มันหวาน
เออ
หวาน
เอออร่อยนะ
สวยยังอ่ะ แล้วเพื่อนๆก็บอกว่าเละมาก
สวยแล้วฟิว
เป็นลิปสติกก็ได้เป็นที่ปั๊มก็ได้เป็นขนมก็ได้
คุ้มมากเลยนะห่อละสามสิบเก้าบาท
อร่อย จ้ะ
ฟิวเลอะไปไกลแล้ว เฮ้ยมีเขี้ยว
พี่พีน้องรู้สึกไหม
สวย สวยเขาเรียกสวย
อืม
เอ๊ต้องแต่งเพิ่มด้วยเดี๋ยวไม่สวย ลูกอม Animal stamp candy นะคะอร่อยมากเลยค่ะ
จ้ะ จ้ะ
อร่อยมากด้วย แล้วก็เลอะเทอะสุดๆด้วย
จ้ะ
คืออร่อยนะ เป็นลูกอม เป็นตัวปั๊มแล้วก็เป็นลิปสติกได้ด้ว
เดี๋ยวตี
ย คือคุ้มมาก
สนุกมากเลยค่ะน้องฟิวชอบมากเลย
เพื่อนๆนะคะ อย่าลืมซื้อมาเล่นกันนะคะ
จ้ะ
ซื้อจากร้าน ที ที Toy Train นะคะ ที่สะพานเหล็ก
จ้ะ
ราคาไม่แพงนะ สามสิบเก้าบาท
จ้ะ
อร่อยและคุ้มมาก ติดตามฟิล์ม
ฟิว
ได้ที่ YouTube Facebook Happy Channel พบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ
ปืนแล้ว บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
บ๊ายบายตลก